ตีนครปฐมจริงไหมลูก จริงไหมนายพูดแก้วตีเตอร์ไปก้มขึ้นหัวก็ตีนครต้ม กา กาตอนแรกว่าก้มขึ้นก็ไม่เจอกับอาจารย์แบบว่าแม่หัวมันก็จำยอม คือว่าตอนนี้ผมได้กระทำแบบมันก็ไม่ได้แลกร้อย มันนี่แลกร้อยเหล่าอ่ะ ได้กันตุ่มน้อยอ่ะเด็ดจอมปลวกรีโรดครับ ผมได้ทำสัญญาว่าเจ้า กับเจ้าก้องจอมปลวกแล้วก็คืนหมดกันเด็กงานกลางเปล่าไปจ้องปลวกก็เป็นขาเจ้า ฮันเตอร์ได้กับแม่หัวจริงอะนะครับ คนพี่ได้กับหัวก็ยังเอาเลย เธอก็อย่าว่าเพื่อนแต่นายเปียกเขาลือกันนี่ตายว่าเธอได้กับมาตายตุ้นคุดไม่ใช่ แล้วผมเจ้าก็มาให้กินเองทำเต้าไรก็อย่า มันได้กันจริงอ่ะ มึงอ้าไม่ได้เลยว่าโลกคนแต่ต้องไปเอามา หรือที่ไม่รออะไรพุทธผมเป็นคนแต่ๆว่ายังโบว่ามาเลย มาจะลาดว่าคนลุย มันดีมาจะลาดกว่าคนเพื่อมา แล้วท่านแลผมนี่เป็นคนแต่ๆนั่งชื่ออ่านไม่ออกจากตัว มามันอ่านออกดูอ่านกับไรมันล่ะอ่านกับลังมันนั่นแหละ ว่าตัวที่ผมได้ว่าว่าลังอ่านล่ะอ๋อ อ่านนำเตียวแรกอยู่ปะนั้น ตึงอาจารย์คิดได้ดีแต่ว่ามานั้นรอบคอบกว่าคนลุย มานี่มันตีมารอบคอบกว่าคนเพื่อ แล้วหรือที่คิดเท่านี้แต่ว่าต้นเคยเห็นมาตัวไหนมั่งแต่ว่าเดินเหยียบขี้คน แต่ว่าคนเหยียบขี้มาผู้เป็นบ่อย โลปี้อะไร แล้วใจแต่มามันไม่เหยียบขี้คนล่ะไอ้เหยียบใจตกปลอกอะแล้วมันกินจะไม่ดีว่าไอ้นี่มันจันจ่าตายานไงบ้าเอ้ย แล้วไปไหนไล่วันแล้วเปียกเมียมึงกูไม่เห็นเอาไล่วันแล้ว ที่จริงเห็นกูมันเอาถูกตีของมันโรว่าเปื่อนปั้วมัน ไปหน้าเปียกเมียมึงเห็นไม่เอาไล่วันแล้วกูกอบโจกูตีควังเลยแหละ กอบโจอ่ะไอตัวพ่อนู้นไม่รู้มาเลยวัดน้อยมาลักได้กับเมียกู มาลักได้กับเมียมึงเออกูเห็นพอดีกูบอกกูตีตายห้องตั้งสองตัวเลยควังปลอมกัน พอตากับแม่ยายโกรนกูตายห้าว่ากูตีลูก กูป่าก้าวไปห้อยพอตาไม่กินแห้งเพราะมีครอบกู พอตาเออลุดโจ้เล่นหยิกกูกูวิ่งกลางด้นกูผ่อนตานู่นแล้วพอตายังไม่ผ่อนตีที่ลอยเยียบครวบเดียวแม่ยายเป็นไม้เลยกูงั้น เอามาพูดแกแม่ยายเป็นไม้อยู่กูแล้วไงมึงอย่าเปรตหล่ะ ไอ้ลูกเกิดมาว่าว่ามึงอะพอตาหัว คอยเตี้ยงกันอยู่ตา บรรดาญาติโยมรถติดจอดอยู่ในปั๊มบางจากตอนนี้เจ้าของปั๊มก็จะปิดปั๊มแล้วกันไม่ใช่มันอย่าไปจอดคิดก็ตา กรุณาเตือนด้วย นี่เสียงจากเจ้าปั๊มช่วยเหลือด้วยโยม นะไม่รู้รถก้อยในปั๊มนี้ เขาอีปิดแล้วโยม นะก็เจริญพร ร้อยงานจันทีนี้คนเรานี่ลูกจริงจำคัญมันต้องเรียนรู้ลูกเออนะอย่าทำในสิ่งที่ชั่วให้ทำในสิ่งที่ถูกต้องนะลูกนะ นายเปียกนายผุดแก้วนี่มาไม่ไม่คิดทำไรพุทธ เออแล้วเตือน กินเนี่ยน้ำต้มพ่อมีตายโหงแล้ว ก็อย่าไอ้เปียก นี่มึงกินกันได้ลูกน้ำต้มมึงกินก็ไปใช้แต่ทำเต้าได้ก็ไอ้ใจต้นปลอก แล้วไปกินใช้อย่าก้องปะนั้น มึงไม่นึกถึงพระคุณพ่อพระคุณแม่ผู้บิดามารดาผู้ดูแล ให้ไปกินน้ำต้มกินก็ไปใช้อะ บ้าปนเรื่องแล้วกันไอ้เปียกกูแลเตียบโยก จริง วันตีสิบสองที่ห้าก็กลับไปหาแม่ไปร้องเพลงให้แม่กว้างขานำนุ่มกูร้องให้แม่กว้างแล้วแม่รำเลยเพลงไรกานำต้ม เพลงไรก็เปียกกานำต้มมา ในร้องเพื่อกานำต้มของ